เดี๋ยวเรามาดู องค์แห่งมิจฉาทิฏฐิก่อนตรงที่ว่า หน้า153นะคะ อีกรอบหนึ่งนะ เนื้อความที่ได้ยึดไว้นั้นผิดจากความเป็นจริง อันนี้พอเข้าใจได้เนาะ
ครับ
เป็นอุปทาน ตถาคาวุปัฏฐานังมีความเห็นว่าเป็นความจริง พอยึดไว้แล้วก็ต้อง บอกว่าสิ่งที่ตัวเองยึดนั่นน่ะ มันใช่นะ มันจริง ก็เลยทำตามในสิ่งที่ตัวเองยึดเอาไว้นะ เรามาดูหัวข้อ ย่อยๆที่ท่านแสดงเอาไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอกย้ำในส่วนที่ได้เรียนไปเมื่อเช้า หน้า153 นิยตมิจฉาทิฏฐิ3คือนัตถิกะทิฏฐิ อเหตุกะทิฏฐิ อกิริยทิฏฐิ นัตถิแปลว่าไม่มีใช่ไหมล่ะ ทิฏฐิก็คือความเห็น
ครับ
มีความเห็นว่าทำอะไรก็ตามผลที่จะได้รับนั้นย่อมไม่มีผล
ปฏิเสธผล
ปฏิเสธผล
ครับ
อเหตุกทิฏฐิมีความเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายที่กำลังเป็นไปอยู่นั้นไม่ได้อาศัยเนื่องมาจากเหตุแต่อย่างใดก็คือเหตุไม่มีถูกไหม
ปฏิเสธเหตุ
อันนี้ปฏิเสธเหตุใช่
ครับ อกิริยะ
อกิริยทิฏฐิมีความเห็นว่าการกระทำต่างๆของสัตว์ทั้งหลายไม่สำเร็จเป็นบุญเป็นบาปแต่อย่างใดทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่สำเร็จเป็นบุญเป็นบาป ก็คือสิ่งที่เราได้มาเนี่ยปกติเนี่ย
ครับ
รูปร่างขันธ์ห้าเนี่ย มันได้มาจากกรรมเก่าอดีตไง แต่เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
ครับ
ไม่เชื่อว่ากรรมดีส่งมานะ แล้วก็สัตว์ที่เห็นทางตาเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นมาจาก
กรรมชั่วส่งมา
ผลของอกุศล
ใช่
ส่งมาเขาก็ไม่เชื่ออย่างเงี้ย
ครับปฏิเสธ
เรียกว่าอกิริยะปฏิเสธทั้งเหตุและผล
ทั้งเหตุและผล ครับ
ทีนี้ในส่วนของนัตถิกะทิฏฐิเนี่ย พวกปฏิเสธผลเนี่ยปฏิเสธในเรื่องอะไรมั่ง เรามาดูหน้า154 เขาจะปฏิเสธในเรื่องของ การทำบุญนะ
ครับ
เขาบอกว่าทำบุญทุกอย่างอ่ะ ผลที่จะได้รับไม่มีนะ
ทินนังธรรมา
บุญทุกอย่าง คำว่าบุญตรงนี้นะ เราเอาบุญกิริยาวัตถุ10 ที่เราจะเรียนไป
เป็นตั้ง ครับ
ข้างหน้าเนี่ยนะ
ครับ
บุญกิริยาวัตถุ10เนี่ย เดี๋ยวยกเอาตัวทาน พวกวัตถุทาน ปัจจัย4 อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคพวกเนี้ย เขาบอกว่า ผลต่างๆที่เราได้รับเป็นความสุขกายสุขใจที่เราได้ใช้สอยพวกเนี้ยนะ บุญที่เราเคยทำไว้มันไม่มีผลแบบนี้
ไม่ส่งผลไม่มี
มันไม่ใช่ผลแบบนี้นะ
ครับ
การทำบุญผลไม่เกิดบุญก็คือเอาวัตถุทั้ง4มาทำนะ
ครับ
เนาะ เอามาเป็นเหตุให้บุญเกิด บุญที่อยู่ที่เกิดที่ใจเนี่ยนะ เขาบูชา สิ่งต่างๆทั้งหลายเนี่ย เขาบอกการบูชาเนี่ย มันไม่ได้รับผล
ครับ
ผลที่เกิดจากการบูชาไม่มี
ครับผม
เมื่อ มีคนคนหนึ่งอย่างคุณเอกเนี่ย เอากล้วยมาหวีหนึ่ง คุณเอกบอกว่าจะเอากล้วยเนี่ยไปบูชาคุณของเทวดาอย่างเงี้ย พวกเขาก็เห็นว่ามันไม่ใช่นะเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่มี
เออหัวเราะอ๋อ
หัวเราะใช่ไหม
ครับ
อย่างเงี้ย
เยอะ
กล้วยหวีหนึ่งกล้วยน้ำว้า
ครับ สุกแล้วสุกแล้วนะ
เอาจริงๆนะมีคนเอากล้วยน้ำว้าไปบูชาคุณของเทวดานะ
จริง ครับ ครับ
มีหิริโอตตัปปะนะเทวดานะไม่งั้นไปเกิดเป็นเทวดาไม่ได้
ครับ ใช่
แล้วก็เห็นว่าการเชื้อเชิญต้อนรับต่างๆไม่ได้รับผลในอย่างใด การเชื้อเชิญต้อนรับเนี่ยเวลาแขกมาบ้านเราเนี่ยสถานที่ที่เราอยู่เนี่ย เราจะต้องมีน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้มีอาหารการกินใช่ไหม
ครับ
จริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่พอมีคน นะมาบ้านเรา ถ้าคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะถามว่าเอาเข้ามาไหมเอาเข้ามาแต่เขาจะไม่เชื่อว่าการที่
ต้อนรับขับสู้
เป็นการต้อนรับพวกเนี้ย
อ๋อ
เขาไม่เชื่อ คือมากินกันมากินกันเงี้ยเขาไม่เชื่อว่าการทำแบบเนี้ยเป็นการต้อนรับเป็นการปฏิสันถาน
ไม่มี
แล้วก็ทำแบบเนี้ยมันมีผลนะอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เชื่อ
ครับครับ ครับ
มันกลายเป็นนัตถิ
ครับ
เห็นว่าการทำดีทำชั่วไม่ได้รับผลแต่อย่างใด ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ครับ
ทางตรงคำว่าตรงตรงนี้ก็คือวิปากผลนะ
มุขยผล
มุขยผลใช่แล้วก็ทางอ้อมก็คือกรรมชรูปนะ
ครับ
เป็นสามัญญผลนะ เห็นว่าภพนี้ไม่มี คือผู้ที่กำลังปรากฏอยู่ในปัจจุบันภพนี้ที่เรียกกันว่าภพนี้นั้นน่ะย่อมไม่มีเพราะไม่มีการเกิดอีกต่อไปเห็นไหมเนี่ยศูนย์ นะอุเฉททิฏฐินะ เป็นพวกที่เห็นว่าตายแล้วศูนย์ ไม่มีการเกิดอีกอ่ะใช่ไหมล่ะไม่เชื่อเรื่องภพภูมินะ
ครับ
เห็นว่าภพหน้าไม่มี ภพอันจะไปเกิดในภพข้างหน้าเนี่ยหรือว่าปรากฏในปัจจุบันภพนี้ก็ไม่ใช่ไม่มี
ไม่มี
ตายแล้วก็ไม่มีการเกิดอีก เขาบอกว่าเวลาทำอะไรก็รีบทำในชาตินี้ซะ เดี๋ยวก็ไม่ต้องเกิดละอย่างนี้นะ ไม่เกิดละเขาจะไม่เกิดกันแล้วนะพวกเรานะ เห็นว่าการทำดีทำชั่วต่อพ่อต่อแม่ นะการทำดีทำชั่วต่อพ่อต่อแม่เนี่ยผลไม่มี คือเรื่องของเรื่องจะทำเอาข้าวหาข้าวหาน้ำให้พ่อให้แม่ นะหรือไม่ก็ไปตบไปตีพ่อแม่ไปด่า นะสารพัดอย่างที่ทำให้พ่อแม่เสียอกเสียใจหรือทำให้พ่อแม่ดีอกดีใจ ผลที่จะตามตัวเองกลับมาเนี่ยมันไม่มี ทำอะไรให้กับพ่อกับแม่ อะไรก็แล้วแต่ทั้งดีทั้งชั่ว ผลที่จะตามมาหาตัวเองไม่มีนะปฏิเสธ สัตว์ที่โตทีเดียวผุดโตขึ้นทันทีอย่างนรกเปรตเทวดาพรหมนั่นนะไม่มี อันนี้เขาก็เชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเขาเห็นว่ามันศูนย์ไง ยังไงยังไงก็อุเฉททิฏฐิ มีความเข้าใจอย่างนั้น แล้วบอกว่า กลุ่มคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะนะ เป็นพวกที่ ทำเพื่อออกจากการเวียนว่ายตายเกิดก็ดีหรือไม่ก็เป็นเรื่องของการข่มกิเลสนิวรณ์ทั้งหลายก็ดี พวกนักบวชบรรพชิตทั้งหลายที่ ปฏิบัติดีนั่นน่ะไม่มีนะพวกนี้เนี่ยทำแล้วผลที่จะเกิดมาไม่มีทำเสียเปล่าสูญเปล่าอย่างเงี้ยนะเหนื่อยเปล่า นะ ไปฝึกจิต ไปฝึกทำไมอ่ะเหนื่อย ไปทำมาหากินอย่างอื่นยังเป็นลักไปขโมยยังง่ายกว่า อย่าไปทำเลยพวกเนี้ย ฝึกจิตนั่งสมาธิ ทำให้ปัญญาเกิดเนี่ยไม่มีหรอก
อืม
นะไปทำทำไมอ่ะสถานปฏิบัติธรรมไปทำทำไม ไปบวชทำไม3วัน7วัน5วัน
อืม
ไม่มีผลหรอกไม่ต้องไปอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เชื่อเรื่องนี้
นัตถิโลเกครับ
<laughs> นัตถิโลเกไง
ใช่ครับ
<laughs> เนี่ยอันนี้ก็คือหลักๆเลยนะ ของพวกไม่เชื่อเรื่องผลปฏิเสธผลนะ ปฏิเสธได้หลายอย่างเลยเนาะ มันเหมือนกับครอบคลุมหมดเลยใช่ไหมคะ
อืมครับ
ปฏิเสธ ครอบคลุมหมดเลยอะ เรื่องที่ผลทำอะไรก็แล้วแต่ผลที่จะเกิดมาจากการสิ่งที่เคยทำไว้ผลเนี่ยไม่มีนะ แล้วต่อไปก็เป็นอะไรนะอเหตุกะ หน้า155อเหตุกะทิฏฐิบอกว่าเห็นสัตว์ทั้งหลายที่กำลังได้รับความลำบากความสบาย สบายกายสบายใจไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยเขาบอกว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้อาศัยอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดหรอก ความสบายไม่สบายนั่นน่ะมันไม่มีที่จะทำให้เกิดหรอกเนี่ยเป็นพวกปฏิเสธเหตุมาหน้า156ค่ะย่อหน้าตรงกลาง ความเห็นที่เป็นอเหตุกทิฏฐิเป็นความเห็นที่ปฏิเสธเหตุ คือการทำดีทำชั่วของสัตว์ทั้งหลายที่ทำกันอยู่ทุกวันทุกวันนั้นน่ะไม่เชื่อว่าเป็นเหตุให้ก่อเกิดผลขึ้นมา การปฏิเสธเหตุก็เท่ากับปฏิเสธผลเห็นไหม สัตว์ทั้งหลายที่กำลังได้รับความสุขกายสุขใจหรือว่าความทุกข์กายทุกข์ใจอยู่ทุกวันน่ะไม่นับว่าเป็นผลอันเนื่องมาจากการกระทำดีทำชั่วของตัวเองเห็นไหมคะ อันนั้นตรงนี้เนี่ยปฏิเสธเหตุ ส่วนข้อที่3อกริยทิฏฐิก็คือ เป็นความเห็นเนี่ยเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายที่ทำดีก็ตามทำชั่ว ก็ตามทำดีทำชั่วนั้นไม่เป็นบาปไม่เป็นบุญ
ครับ
นะ สักว่าแต่ว่าทำก็คือปฏิเสธทั้งเหตุและผล
ใช่
นะ
ย้อนกลับไปปฏิเสธเหตุ
อันนี้ปฏิเสธหมดเลย
ใช่ปฏิเสธเหตุผลหมดเลย
ก็ปฏิเสธหมดนะ
ใช่อันที่สามก็ไม่เอาเหตุไม่เอาผลเลยครับ
ค่ะไม่เอา
ไม่เอาเลย
ทีนี้ในส่วนของ ความเป็นไปในเรื่องราวเหล่านี้นะมาดูหน้า158หน้า158ตรงย่อหน้าตรงกลางความเป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิของทิฏฐิทั้ง3คือความเห็น3อย่างเนี่ยมันเป็นความเห็นที่มั่นคงและแน่นอนในจิตใจในขันธสันดานของสัตว์เหล่านี้นะ
ครับ ครับ พวกนี้เขาจะเปลี่ยน ได้นานไหมหรือต้องกี่ภพกี่ชาติ
โอ้ยาก ยากมากเลย
ยากมากเลย
ยากมากๆเลยไม่งั้นเขาจะแบบมันพวกนี้เราถ้านึกถึงเนี่ยมันเป็นขันธสันดานถ้าเราดูทิฏฐิเจตสิกเมื่อเช้าที่วิถีจิตเกิดอ่ะ
อ๋อคือมันเป็นอนุสัยเลยยาวเลย
มันเสพใช่มันเสพนะเสพเจ็ดขณะเจ็ดขณะเจ็ดขณะเงี้ย
เหมือน เหมือน
มีความเห็นผิดทีนึงก็เจ็ดขณะเจ็ดขณะเจ็ดขณะ
เชื่อมั่นในตัวเองสูงอย่างนั้น
ต่อยอด
ใช่ค่ะ
เออ
มา
แล้วเขาก็สอนกันอย่างนี้นะแล้วคนที่ไหลไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยเขาต้องแบบ
ก็จะสอนกันหมดเลย
เคยมาด้วยกันนะ
อ๋อ
อ๋อ
พวกนี้เคยต้องดึงกันเอาไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะ
คือเข้าถ้าวิถีจิต
เหมือนอ๋อ
หลายภพหลายชาติมาแล้วนะ
ก็ดึงดูดก็ดึงดูดให้มาเจอ
ถ้าเข้าวิถีจิต
ดึงดูดดึงดูดแม่เหล็กแม่เหล็กใช่
ถ้าก็คือเข้าวิถีจิตก็พวกปัญจเข้าไปเลยแล้วไล่ต่อนี่แหละครับวิ่งอัตโนมัติลงตาลง
ก็ได้ค่ะ
อัตโนมัติเลยใช่ไหม
ถ้าพวกที่ฆ่าพ่อตัวเอง ฆ่าพ่อฆ่าแม่ไม่เชื่อเรื่องนี้มันก็
ครับ
ถ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ก็ฆ่าผู้อื่นได้ฆ่าได้หมดอ่ะ
ใช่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 
ถ้าใช่
คือไม่จำกัดอ่ะ
ถ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้มัน
ฆ่าได้หมด
อย่างอื่นก็เรื่องเล็กแล้ว
เรื่องอื่นเรื่องคือการฆ่าได้กลายเป็นเรื่องเล็กของเขาไปแล้วอ่ะ
อื ม
เป็นเรื่องในชีวิตประจำวันที่แบบว่าไม่มีปัญหา
อ๋อครับโอเคครับครับ
เนี่ยก็เลยแบบว่าทำให้ความเห็นผิดตรงนี้มันฝังเป็นอนุสัยเขาเรียกว่านอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน
อืมครับครับ
ตัวนี้นะ แล้วถ้าท่านบอกว่าที่แสดงสังโยชน์อะสังโยชน์10อะ
ครับ
ในแนวพิธรรมหรือแนวพระสูตรก็ดีอะ
ครับ
ตัวเนี้ยมันเป็นทิฏฐิสังโยชน์ ซึ่งท่านเปรียบเป็นเชือกเส้นใหญ่เลย
อ๋อ
เชือกอันเนี้ยมันเหมือนกับดึงให้สัตว์ดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลง นะโดยมากก็จะดึงลงอย่างเงี้ยแล้วถ้าดึงขึ้นเนี่ยถ้าเป็นความเห็นผิดที่อีกแบบหนึ่งมันเป็นทิฏฐิเหมือนกันแต่ว่ามันดึงขึ้นไปบนสวรรค์บนโน่นบนที่พรหมก็ได้เงี้ย
อืม เป็นพรหมนั่งเป็นพรหม
แต่ถ้าเป็นสามอย่างนี้มันดึงลงอย่างเดียว
อืม
ตัวสังโยชน์ตัวนี้นะทิฏฐิเจตสิกเนี่ยนะนิยตามิจฉาทิฏฐิ
ครับ ครับ
ทิฏฐิตัวเนี้ยมันดึงลงอย่างเดียวเลยแล้วก็ดึงนานดึงแล้วก็ผูกเอาไว้
แล้วพวกที่ดึงขึ้นในทิฏฐิก็เป็นยังไงครับที่ดึงขึ้นที่เป็นพรหม
ดึงแล้วผูกเอาไว้ เอาพวกที่ปฏิบัติมีความเห็นของเขา
เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
ว่าการ
อ่า
ใช่ ค่ะคือเอารูปแบบของตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ ครับครับครับ
เอารูปแบบแล้วก็เอาความเห็นความเชื่อ
ของตัวเองอ๋อของ
ภายในกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มตัวเองอ๋อกลุ่มใหญ่
นะ กลุ่มใหญ่เลย
อ่
ใช่
ครับ
า
เอาเป็นของตัวเองเลยแล้วก็เชื่อแบบนั้นว่าการทำแบบนี้เนี่ย
ครับครับ
เขาจะต้องได้รับผลแบบนี้นะเขาถึงพากันทำ
อืม
มันเป็นความเชื่อที่แบบเหมือนกลุ่มของ กลุ่มหนึ่งที่เราไม่บอกว่าเป็นที่ไหนนะเป็นกลุ่มหนึ่งที่แบบว่า เชื่อว่าการที่ทำเรื่องแบบนี้เนี่ย มันจะแบบสามารถทำให้พวกเราทั้งหมดอะ พ้นจากอันนี้ได้พ้นจากความเป็นมนุษย์พ้นจากความลำบากนี้ได้อย่างเงี้ย
ออกจากวัฏทุกข์ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่มันเป็นความเห็นที่แบบผิด
อ๋อ
ซึ่งถ้าตามหลักทางพระพุทธศาสนาที่เราเรียนอยู่นะ ถ้าจะให้ พลิกกลับตรงกันข้ามกันก็คือต้องเอาฐานทั้งสี่ก็คือเอากายเวทนาจิตธรรมเนี่ย
ใช่เป็นที่ตั้ง
เอามาเป็นเหตุเป็นอารมณ์
ใช่ ใช่ครับ
ทำให้สัมมาทิฏฐิเกิดอย่างเงี้ยแต่เขาเนี่ยเอาอีกแบบนึงไง
ฮะ
เขาเอาอีกแบบนึงกัน เขาเอาอีกแบบนึงกันมาแบบมายึดมั่นอ่ะมาเป็นสรณะมาเป็นที่พึ่งอ่ะ
อ๋อ
เอาสิ่งอื่นมาเป็นสรณะที่พึ่งแล้วก็ทำกันแบบนั้น เป็นรูปแบบที่ตัวเองทำตามๆกันมา
อ๋อ อ๋อที่ดึงขึ้นก็คือปฏิบัตินี่แหละแต่ว่าอาจจะ
มีความเชื่อ ปฏิบัติแต่ว่าสามารถเป็นพรหมได้
ค่ะแต่
อืม
แล้วเขา
อาจจะไม่ใช่เป็นวิธีการที่แบบในพระธรรมคำสอนแต่เขาก็มี
ใช่ เขาก็มีรูปแบบของเขาใช่
วิธีของเขา อ๋อ
แล้วพวกนี้ก็บางทีก็เขามีความเชื่อว่าโลกแบน โลกแบน โลกมีที่สุด
อืม
โลกมีที่สุดด้วยนะ มีที่สุดด้วยโลกแบนโลกมันมีจำนวนจำกัดอะโลกของเขาอะเพราะว่าสมาธิมันทำให้เขาเนี่ยไปเห็นแค่ตรงนั้นแล้วเขาก็มีความเชื่อแบบนั้น
แล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นบาปไหมคะ
ช่วงที่เขาได้สมาธิที่ถึงขั้นฌานเนี่ยมันเป็นบุญแต่ว่าความเห็นอีกแบบนึงมันฝังไว้
อ๋อ
ความเห็นอีกอย่างนึงเราต้องแยกสิ
ก็คือบุญ
เราแยกสิว่าความเห็นที่ทำให้เขาทำเรื่องนี้แล้วเขาสามารถทำแล้ว
ค่ะ
สามารถทำให้ฌานและจิตเกิดขึ้นมาได้เราต้องแยกระหว่างบุญกับบาป
ค่ะค่ะ ค่ะ
เขามีความเห็นเชื่อว่าเขาเอาหลักการแบบเนี้ยเอาไปทำแล้วสามารถทำให้สมาธิแนบแน่นได้อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
เขาเก่งนะ พูดถึงเขาก็เก่งจริงคนหลากหลายพวกนี้บางทีเขาก็มีความเห็นว่าเขาก็อยากพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกันคือเขาอยากพ้นจากความทุกข์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แต่เขาก็หาวิธีของเขาอ่ะ
หาวิธีค่ะ
อย่างเงี้ยเข้าใจเนาะ
อ่า
อ๋อค่ะ
แต่ณตอนนั้นเนี่ยแล้วถ้าเราโยงไปนอกตอนที่พระพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดอย่างเงี้ยนะพวกนี้ก็ยังมีกันเยอะอย่างเงี้ย
อืม
อื
แต่พอมามีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วเงี้ย
ม ก็ตามพระธรรม
ใครที่เข้ามาศึกษาเขาก็จะได้อีกรูปแบบนึงใช่ไหมแต่ถ้าไม่ได้ศึกษาก็เชื่อในรูปแบบเดิมๆอย่างที่เรารู้ๆกันในรูปแบบต่างๆ
เข้าใจแล้ว
ก็ยังมีกันจนทุกวันนี้
พอมีพระพุทธเจ้าเราก็ตามธรรมพระธรรมแต่ถ้าเมื่อกี้อาจารย์พูดถ้ายังไม่เกิด
ใช่ค่ะ อันนั้นก็ นอกนั้น
พระพุทธเจ้าเนี่ยทุกคนที่เป็นมนุษย์เขาก็ต้องหาวิธีของเขาพ้นทุกข์
ใช่หาวิธีของเขาเพื่อจะ
เข้าใจ
หลุดจากความทุกข์กายทุกข์ใจเหมือนกันค่ะ
พ้นทุกข์หลุด ค่ะ
ครับ
เขาพยายามหาเหมือนกัน
เข้าใจเข้าใจแล้วตรงนี้ก็จะดึงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
พยายามหาความสุขที่แท้จริง เรามาดูนะท่านบอกว่าไงคะ ทิฏฐิทั้งสามก็คือนัตถิกะเหตุกะอกิริยะที่กล่าวมานั่นน่ะนะคะ คณาจารย์ก็คือคณะของคณะก็คือพวกอาจารย์กลุ่มของอาจารย์เรียกว่าคณาจารย์ใช่ไหม คณะอ่ะแล้วก็บวกกับอาจารย์นะคะเห็นไหม พวกคณาจารย์ทั้งหลายของเดียรถีสามท่านคือ อาจารย์อชิตะมีความเห็นชนิดที่เป็นนัตถิกะ อาจารย์มัคคลิโคสาละมีความเห็นชนิดที่เป็นอเหตุกทิฏฐิอาจารย์ปุราณกัสสปะมีความเห็นชนิดที่เป็นอกิริยทิฏฐิความเห็นผิดของอาจารย์ทั้งสามนี้เป็นนิยตามิจฉาทิฏฐิคือเป็นความเห็นผิดที่มีสภาพส่งผลในนิรยภูมิแน่นอนในลำดับแห่งจุติโดยไม่มีระหว่างขั้นเพราะความเห็นผิดของท่านทั้งสามนี้ยึดมั่นแน่นหนามากแม้พระพุทธองค์ได้ทรงทรมานด้วยวิธีต่างๆเห็นไหมพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่มีพระมหากรุณานะ พระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณามากพยายามช่วยแล้วนะเนี่ยบอกว่าหาวิธีการต่างๆเพื่อให้เลิกถอนความเห็นผิดนั้นเสียก็ไม่เป็นผลสำเร็จเห็นไหมคะ สำหรับพวกลูกศิษย์ของคณาจารย์ทั้งสามนี้ในตอนแรกความเห็นผิดที่เกิดขึ้นนั้นยังมีกำลังอ่อนอยู่ฉะนั้นจึงยังไม่สำเร็จเป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิในเวลาต่อมาเมื่อได้มีการท่องบทพิจารณาเนื้อความในคำสั่งสอนของอาจารย์อยู่เสมอเหมือนกับผู้ที่เจริญกรรมฐานและมีความพอใจในคำสอนนั้นๆในขณะที่พิจารณาและมีความพอใจอยู่นั้นทิฏฐิคตสัมปยุตชวนะเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนจนกระทั่งจิตนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิสมาธิเกิดขึ้นก็เรียกว่ามิจฉาสมาธิเกิดขึ้นมาในที่สุดทิฏฐิคตสัมปยุตชวนะวิถีที่มีการตัดสินแน่นอนในเนื้อความนั้นๆว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็เกิดขึ้น